เจ้ายังมาใส่ให้ลุงอ่ะ เออ อีหยังอันนี้นะ
เออ อ้า
อีหยังอันนี้ ลองใส่ดู งามบ่ งาม
เออ อย่าเพิ่งนะ อ้าว เอาเพิ่มไป เอามา เอามา
จอมมึนของบ้าน สบายดีพี่น้อง สบายดี ช่วงบ่ายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ยินเสียงไห้ ปกตินะไห้มื้อหนึ่งจักสิแม่นจักเทื่อ มื้อนี้ไห้จักเทื่อแล้วมื้อนี้ ฮะ ไห้จักเทื่อแล้ว
สี่ห้าเทื่อ
เอ้ย บ่ได้ไห้ก็เว้า อากาศเย็นๆ เย็นลมแหน่น้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย แต่กะ เฮ้ยจอย ไก่สิเข้าไปกินยังอะนะเฮ้ย
มาปิดมาให้คอยเบิ่งแน่
บ่ สาวจอยเฮ็ดหยังนั่นนะ ป้า สาวจอย ยอมให้อีกแล้ว พี่เฮ้ย พี่มาปูพี่ อาย่านะเฮ้ย
อุ่นพี่น้อง
อุ่นแล้วน้ำมันนะ
น้ำข้าวปุ้นพี่น้อง
ป้า โตข้าวปุ้นบีบเอง
เบิ่ง เบิ่ง
สั่งตรงจากบ้านนาโมง บ้านนาโมงบีบข้าวปุ้น บัดนี้แหละสิบ่ได้ไปซื้อไก่ โควิดเฮ็ดเส้นบ่ได้เข้าเมือง อันนั้นน้ำมันนะจอย
แม่น
คงไม่พอ ไปอุ่นอีก เฮ้ย เอามาเบิ่งใกล้ๆดูเฮ้ย เส้นมันน่ะนะ เอาเส้นมันมาเบิ่งใกล้ๆพี่ ข้าวปุ้นบีบเองพี่น้องเอ้ย มันก็สิสีจังซี่แหละ มันเป็นจั่งใดเฮ้ย
แข็งเลย
แข็งกะเด้
ใส่น้ำอีซีด ใส่น้ำ
บีบเอง หมักเองพี่น้องเอ้ย แบบ ข้าวปุ้นแห่งความหลัง เฮาสิได้กลิ่นข้าวที่หมักหั้นนะ เนาะ สาวจอยมาแล้ว ลูกชิ้นไปใส่เบิดจอย
เด้
ข้าวปุ้น เออ ข้าวปุ้นซั่น น้ำข้าวปุ้นแช่ตู้เย็น พี่น้องเอ้ย ย้อนว่ามันบ่ได้ไปใส สาวจอยอุ่นมาให้แล้ว เอ้า ตกลงสาวจอยมันสิกินนำเฮาบ่วะ
โอ๊ย
ถามสาวจอยดู สาวจอยสิกินอยู่ อีลอยถามดู ถามสาวจ่อยดูลูก สาวจ่อย
มีกาบผมก่อนนะ
โดย ถามสาวจ่อยนั่น สาวจ่อยเอ้ย จ่อยบ่กินติเฮ้ย เอ้า นางอันนี้ นางกินอิ่มแล้ว โอ้ย
โอ้ย มันสิร้อน ร้อน ร้อน ร้อน
เนี่ยไปคนที่
ตั้งทางไหน
สิตั้งทางพี้ล่ะ
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็สิกินข้าวปุ้น ของโปรด
โยย โยย ยุกยา โยย อย่ามาบังลูก อย่ามาบังติ ผมไปนั่งนำลุงไป โอ้ย สาวจ่อยบริการ
ข้าวปุ้นก็บีบ
เอาเบิ่ง
เขาเจ้าบีบแบบเอง บ่ได้มาจากโรงงาน เพราะฉะนั้นมันสิออกสีอยากคล้ำๆ หน่อยหนึ่ง แล้วก็สิมีกลิ่นเหม็นๆ เพราะว่าเหม็นนี่นะ มันจะเป็นแป้งหมักเองนะ
กินข้าว กินข้าวหมัก เขาเจ้าใส่ข้าวเจ้าบ่ เฮ็ดข้าวปุ้น
ข้าวเจ้า
รีบตักทอดน้ำมันนะ ข้อยสิปิดคลิปแล้วนี่
บ่กินเด้
กินอยู่
เส้นข้าวปุ้นกับเส้นใหญ่ๆ ส่ำกับเส้นก๋วยจั๊บลง
น้ำของเฮาก็ยังแซ่บคือเก่า น้ำแช่ตู้เย็น
ตั้งแต่มื้อนั้นแหละ เฮ็ดมื้อนั้นเป็นอาทิตย์แล้ว
พวกเฮาก็กินของแช่ตู้คือกันเด้อพี่น้อง ซุมื้อนี้
ช่วงนี้ออกไปหากินข้างนอกบ่ได้ ต้องซื้อมาตุนไว้ เฮ็ดเทื่อเดียวกินเป็นอาทิตย์
สาวจ่อย สาวจ่อยถืกกันคือหยังนี่กับสาวจ่อย ตะกี้นี่ย้านสาวจ่อย ย้านแล้วเนาะ ของเสียงใหญ่ โฮโฮโฮ นี่นะ กินทอด
ผักของเฮาก็มีผักชี สะระแหน่ แมงลัก โหระพา ผักขาวทอง
สองคน
เชอ มาเด้อท่านผู้ชม กินใส่จานเลยค่ะ จ่อย บัดอยากจะกินใหม่เด้อเฮ้ย
อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
บัดอยากจะกินใหม่เฮ้ย
แข็งนะคุณ แข็ง แข็ง นี่เป็นข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ย
ของแข็งเลยมันจังคัก ชอบ
เออ ไปไกล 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 เจอ เจอ เจอ
เจอ มันแป้งมันสุก เป็นแป้ง
นั่นน่ะบ่
แล้ว แล้ว
บางทีข้าวเขาป่น เหมือนข้าวเหนียว
ขอบคุณสาวจ่อย ที่อุ่นน้ำข้าวปุ้นให้ แล้วก็ย่อข้าวปุ้นมาให้กิน นางน่ารักเด้อ
ชิตอกหัว
มันจะบ่กินนำเฮานะ ครับคุณตู่ เสียงกินหั่นนะ ทำตาสวดพี่น้อง
ไกลไหม
ผักก็เก็บมาจากสวน ผักอีตู่งามงาม เด็ดแห้งกระแตก
ฝนน่าสิตกอีกเนาะ พอเห็ดปวกออก มาแกงผักอีตู่
ข้าวปุ้นนี่กินซุมื้อได้ อยู่กรุงเทพฯ อะ กินแทบทุกมื้อ อย่างมากอะ เว้นแค่วันเดียว
จะกินใน
ซื้อมา
อยู่ในตลาด มาเฮ็ดเอง
ซื้อมาเฮ็ดเอง บางทีก็ซื้อมาตำนะอย่างนั้นนะ เข่งละ 10 บาท บางทีก็มาผัดกะเพรา กินกับอันเนี่ย เข้ากันนะ กะเพราไก่ กะเพราหมู
ข้าวปุ้นนี่เคยฮอดเอาไปผัด แต่ว่าผัดนั้นบ่ค่อยเนี่ย บ่คือเส้นทั่วไป
ผักซีเธอน่ะได้กินแล้วนะพี่น้อง อันนี้
ผักซีผักบุ้ง เนี่ยนางพรานเก็บกินประจำ
ดีแล้ว เนี่ยนำบ่ทันเนาะ ไปปลูกบ้านเจ้านะ บ่มีใครกิน เฒ่าซื่อๆ เจ้าเฮ็ดหยังตะมันแม่ เล่นกับสาวจ่อยหน้าเฮือนพุ้น
แต่ยังน้อย อาชีพของแม่คือ
ขายข้าวปุ้น
ขายข้าวปุ้น หาบข้าวปุ้นขาย แต่กี้น่ะ เคิ้นกระเซอเนาะ อันที่หาบนะ หาบเลาะบ้าน ไปบ้านนั้นบ้านนี้ย่าง หาบขาย บีบเองข้าวปุ้นนะ ซุมื้อเขาอย่าบีบแล้วข้าวปุ้น โทรสั่งเอา
นี่แหละล่าสุดบีบเอง
ซุมื้อเขาฮอดบีบบ่เป็นซะนะ แต่สั่งเอากะมันบ่ได้แพง กิโลละ 10 กว่าบาท แต่มันจะเป็นข้าวปุ้นโรงงาน เป็นแป้งที่แบบสำเร็จรูปเนาะ มันสิง่าย ถ้าเฮ็ดเองมันยุ่งยาก ต้องมา <coughs> ตำมาป่นข้าวเอง <coughs> มาหมักมาหยัง เป็นเดือนกว่าสิได้กิน บ่พอ อีกถ้วยหนึ่งพี่น้อง แซ่บ ถ้วยที่ 2
แซ่บจื่อ
แซ่บค่ะ อุ๊ย เหี้ย
ยกถ้วยแม่ท่านผู้ชม เฮาพอแล้วเฮา
โอ้ย
น้ำข้าวปุ้นก็ยังแซ่บคือเก่า
ดีแล้ว เฮ็ดหลายๆ อันนะ ใส่ตู้เย็นไว้ อยากกินอะไรแล้วไปซื้อ เฮ็ดมา
คือบ่ใส่บ่วงมือลิง พี่น้องเอ้ย สองถ้วยบ่นี่ ถ้วยที่ 2 บ่น่ะ เบิด อ๋อ คันสิ่งที่เธอมักบ่ได้เหลือ ขอบใจคุณผู้ฟังที่ติดตามรายการ ไปแล้วเด้อบัดนี้ อยู่ดีมีแฮงสู่ทุกคน หายจากโรคภัยไข้เจ็บ เงินไหลนองทอง เก็บเงินไว้ซะก่อนจั่งไปซื้อเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้ว